ดินนับเป็นปัจจัยพื้นฐานในการผลิตพืชที่สำคัญของอาชีพเกษตรกรรม เพื่อให้ได้ปริมาณผลผลิตจำนวนมาก เกษตรกรจึงนิยมใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิต แต่เกษตรกรส่วนใหญ่นั้นยังขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องการจัดการดินและปุ๋ยที่ถูกต้อง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม มีพื้นที่การเกษตรทั้งสิ้น 5,450 ไร่ เกษตรกรส่วนใหญ่เพาะปลูกข้าว พืชไร่ และพืชผักมาเป็นเวลานาน จึงประสบปัญหาสภาพดินเสื่อมคุณภาพ และการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างไม่ถูกวิธี ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ผลผลิตไม่สอดคล้องกับต้นทุน รายได้ไม่คุ้มค่ากับการลงทุน จากปัญหาดังกล่าวทำให้เกษตรกรในชุมชนตำบลทุ่งกวาง รวมกลุ่มจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลทุ่งกวางขึ้น เพื่อยกระดับความรู้ด้านดินและปุ๋ย ให้สามารถจัดการดินปุ๋ยได้อย่างถูกต้อง ถูกชนิดพืช ถูกวิธี ถูกเวลา ถูกปริมาณ เพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิตได้ด้วยตนเอง
เริ่มต้นจากผมต้องการเรียนรู้เพื่อจะนำไปปฏิบัติจริง เอาความรู้ที่ได้จากศูนย์ในการปลูกปอเทืองเพื่อปรับปรุงดินไถกบฟางเพื่อ ลดต้นทุนการผลิตเพื่อเพิ่มปุ๋ยในดิน การใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก เพื่อ เพิ่มปุ๋ยให้ดิน โดยเฉพาะแปลงที่ 1 ผมได้เริ่มใส่ปุ๋ยเคมีตามปกติ แปลงที่ 2 ผมใช้ปุ๋ยสั่งตัด ซึ่งเมื่อผลผลิตออกมาแล้วนำมาเปรียบเทียบกัน โดยเฉพาะแปลงที่ 2 จะได้มากกว่า และสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ประมาณ 30%
มีการประชุมวางแผนเพื่อสำรวจความต้องการซื้อปุ๋ยของสมาชิก เพื่อให้สมาชิก มีแม่ปุ๋ยเพียงพอต่อการใช้งาน
เป็นเครือข่ายสดปช.ทุ่งขวาง แล้วก็ได้มาเรียนรู้การผสมปุ๋ยใช้เอง แล้วมีความสนใจในเรื่องปุ๋ยก็เลยมาซื้อแม่ปุ๋ยจากศูนย์นี้ไปผสมใช้เองในแปลงผัก เอาไปใช้ในแปลงกะเพราโหระพา ใช้แล้วผักเราก็จะแตกกิ่งก้านดี ก็แนะนำให้เพื่อนบ้านได้ใช้ บางคนเขาไม่ผสมเองเขาก็ให้เราผสมให้เขา เราก็คิดราคาถูกกว่าท้องตลาด
แรกๆเข้ามาก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยเท่าที่ควรก็มารับรู้จากศูนย์สดปช.แห่งนี้นะรู้หลายๆอย่างนะรู้จากการนำดินมาวิเคราะห์ รู้จากการใช้ปุ๋ยสั่งตัดรู้จากการผสมปุ๋ยใช้เองนะครับสำหรับปุ๋ยสั่งตัดก็ ใช้อย่างถูกวิธีเหมาะกับชนิดพืช ถูกต้องตามเวลา อัตราที่ใช้ก็พอเหมาะพอควรนะครับ
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนทุ่งกวางได้ดำเนินงานให้สมาชิกศูนย์มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องอย่างมีประสิทธิภาพ ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน ให้คำแนะนำในการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยเบื้องต้น พร้อมทั้งจัดหาและจำหน่ายแม่ปุ๋ยเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยตามคำแนะนำ เพื่อเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิต ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มรายได้อย่างยั่งยืน อีกทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยของเกษตรกรอย่างถูกวิธี ศูนย์ให้ความสำคัญกับการทำแปลงเรียนรู้การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อใช้ประโยชน์ในการขยายผลสู่ชุมชน มีวิทยากรประจำศูนย์ที่มีความรู้ความสามารถในการให้ความรู้การบริหารจัดการ ทั้งเรื่องการเก็บตัวอย่างดิน การตรวจวิเคราะห์ดิน รวมถึงการให้คำแนะนำการใช้ปุ๋ยเคมีเบื้องต้น สมาชิกสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินได้ เป็นแหล่งศึกษาดูงานและเรียนรู้ด้านการเกษตรให้แก่ผู้ที่สนใจ